อุ้มขึ้นเตียงแกงประกองก้องนางยักษ์ แล้วบอกว่าฉันรักเธอนักหนา ละก่อนรอดกอดกายนอนารา ถึงองค์ใจก็จับต้องก้องนางมัน เมื่อได้ต้องเราต้องฟื้นกลืนเข้าปาก และกายปากมีละมุน เหมือนวุ่นวัน อยู่นี่คมเด็กว่าจมแต่นางมันจะเยอะนิทานนางแม่ไม่ พอว่าจะเยอะนิทานแม่ไม่ ว่าจะยกจากไม่ก้องนั่งเพราะนิทานนางมันยังยาว ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เมื่อวานก็เดินทางมาแทบทั้งวัน คืนนี้เธอได้หลับเป็นตายโดยไม่รู้หรอกว่าตอนนี้องค์ชายได้ถูกนางยักษ์กากินิงจับตัวไปแล้ว ทีนี้เมื่อเธอตื่นฟื้นขึ้นมาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็โปรดตามหาความเข้าใจต่อมาที่ท่านผู้ชม ป่าชูทางเวลาแปลว่าลุง ป่าชูทางเวลาแปลว่าลุงอาทิตย์ปุงเบิกเลิกเบิกแสงจันทร์ เจ้าจันทราจะลืมตาจะติปาดาน แสนตรงแสนจะเนีย ยอดนายใหญ่ ลุงเจ้าเจ้าเลี้ยวใจแล้วพวก ที่ป่าตัวนี่ไหน เอ้ยไปไกวไหน เที่ยวก่อนจบก็ยังไม่พบปัวใน จงใจเรียกร้องกองวันนา โอ้พี่นับและพี่นับรับมานี่นะพี่นับ ตามมีปรับเข้าใจผิด ว่าเป็นปริศนา เที่ยวก่อนจบก็ยังไม่พบนอนนารากกลับมาลังน้ำตา โชคอะไร พี่นับขา พี่นับหายไปไหนพี่นับอา พี่นับอา พี่หนีเมียไปไหนล่ะคะพี่นับ ห้ามจืนลงต้นตะอื่นขึ้นมากัก เมื่อยามที่พัวละกายไป น้องสาวใจนักหนา น้องพยายามหนีตามพี่มาพอน้องนิจาพี่นี่น้องไป ใจเลวเลือที่เบื่อเมียพี่เสียได้ พี่ทิ้งจันเอาไว้ เพื่อนยิ่งเออเจ้านาไว้ไหน พี่ตัดบัวแม่เลือไม่ได้เยื่อใหญ่พี่ตัดใจและทิ้งน้อง เอ้ยที่จองป่า น้องไม่ชัวก็ต้องชัวตัวเป็นไม้ น้องไม่ชัวก็ต้องชัวตัวเป็นไม้พัวมาทิ้งน้องไว้ โจกน้องลายนักหนา และคืนก่อนที่นอนกอดน้องจันทรา พี่จูบแก้มใสจูบแก้มฟ้า และพี่บอกว่าปราณี ตาตั้งท้องกับพี่ทองของน้องไว้น้องบอกให้ก็มีรังเกียจ และคืนก่อนที่พี่คว้าวแต่เสียที ตั้งท้องตาพี่ทองของเทวี แต่ขณะนี้เธอเบื่อไหน ไม่อะไร โอ้สามเหลี่ยมทองคำกับพี่เคยทำไว้ และถ้าพี่มาเบื่อไหน ลองเก็บไปให้ผู้ไหน หรือมันเริ่มร่วมไม่กลับและพี่ตัดสินใจนี่นะ มาติงลงไปว่าไม่ขับ มาว่าไม่รัดกุม เอามือลูบลอยจูบที่ริมปากเพียงแต่จูบก่อนจากคว้าควาย หรือชายหนุ่ม เอามือลูบตั้งท้องมาทุ่มที่ไก่กุ้มไก่กำใจพี่ดำเต็มที่ พอตายเป็นตายต้องต้องไปตามข้าให้รู้เรื่องราวว่าพี่นพป้า พี่อยู่ที่ปลาไหน พอพี่นับและพี่นับมารับไปรับน้องไปด้วย พอพี่นับและรับมารับน้องไปด้วยจะก็เป็นเพื่อนมวยจนทุนชีวาต พระน้องยังปรารถนา หยิบผ้าตะไบของงามจับจับน้ำตาก้าวสู่ป่าเรียกร้อง มองเรือไทย เดินพลางร้องพลางนั่งตามที่ อยู่ในที่พี่นับอยู่ที่ปลาใน และจะขอตั้งน้องนั่งตอนที่เดินก้าวช่องไฟ ขอตั้งใหญ่เตรียมนิทานพอขึ้นในทานได้ชม